สวัสดีครับ เพื่อนๆของ YouTube ครับ เจอกับผมคือเก่าครับ มะเหมี่ยวน้อย Channel ดูกระติบข้าวทุกคน โอ้โห เบิ่ง โอ้โห คือสิกินเบิด คือสิกินเบิดนี่ นี่ ทอดหมู กับส้มวัวทอด กินข้าวนำกันครับ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน แซ่บครับพี่น้อง แซ่บอยู่ โอเค ส่ำนี้ ไปก่อน